ดิเว้ย
ขอเพลงมอบให้เจ้าของ
เอาเหล้ามากินหน่อย
บอกว่าหัวอกกลัดน้องถูกสาวตีจากเพราะจน ขอเพลงเศร้าๆเสียงเบาเหมือนเจ็บสุดทน
เฮ้ย ว่ามันวาสนาบ่วะ
สิหูบ่นอว่าคน จอบฟังเขาคิดสงสาร
เฮ้ยเยอะ มึงว่ามันวาสนาบ่วะ
อยากมอบเพลงผ่าน
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
แต่ยานไอ้บอกเข้าใจ
กินเหล้า
หาว่าเยาะเย้ยหน้าไม่
กินเหล้าทะกินเหล้าทะ โอเคโอเค
ย่านอายว่าน้องหน้าด้าน ความจริงจากใจ อยากให้หายทรมานหลงเสียงเศร้าๆมานาน อยากหูเป็นผู้จังใด เปิดวิทยุฟัง เสียงหนุ่มผิดหวังอ่อนแอ ถูกสาวใจดำรังแก ฟังแล้วหัวใจหวั่นไหว อยากบอกให้ว่า มีคนแอบคอยห่วงใย ยินดีรักษาแผลใจ แต่ย่านอายปิดกันเจ้าของ อยากมอบเพลงผ่านแต่ย่านไอายบอกเข้าใจ หาว่าเยาะเย้ยหน้าไม่ ย่านอายว่าน้องหน้าด้าน ความจริงจากใจ อยากให้หายทรมานหลงเสียงเศร้าๆมานาน อยากหูเป็นผู้จังใด เปิดวิทยุฟัง เสียงหนุ่มผิดหวังอ่อนแอ ถูกสาวใจดำรังแก ฟังแล้วหัวใจหวั่นไหว อยากบอกให้ว่า มีคนแอบคอยห่วงใย ยินดีรักษาแผลใจ แต่ย่านอายปิดกันเจ้าของ ขอบคุณค่ะ
โอ้คุณเชอรี่ครับอ่ารู้สึกร้องเพราะมากเลย แขกเขาชมมันเยอะเลยครับ
จ้า ถ้างั้นผู้จัดการไปดูแลแขกให้ดีนะคะ ทางนู้นนะคะ
ครับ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 
อุ๊ย ไอ้จเด็ด
วาสนา วาสนาอีหลีตัวนี่แหม่
จำวาสนาได้อยู่บ่อ้าย
จำได้ตัววาสนาคือได้มาอยู่พี่
วาสนามาเป็นนักร้องได้สองสามเดือนแล้วละ
เป็นนักร้องแล้วบักบุญจันทร์มันไปใส่วาสนา หึ
ข่อยเลิกกับไอ้บุญจันทร์แล้ว ไอ้บุญจันทร์น่ะ คืนข่อยอยู่น้ำเล่าไป ข่อยก็บ่มีอิหยังดีขึ้น เล่าทุกๆยากๆตอนนี้เราก็ขาหัก แต่ว่าวาด วาดมาเป็นเมียเฮียหลี
เป็นเมียเฮียหลี โอ้ย มันเกิดอีหยังขึ้นมาเนี่ย
แต่ว่าวาดบ่เคยมีความสุขได้อายตลอดมือที่ผ่านมา ข่อยเฮ็ดไปก็เพื่อปากเพื่อท้องข่อยข่อยก็ต้องยอมซุอย่าง เบิ่งแหน่เฮียหลีเฒ่าก็เฒ่าขนาดนั้นแล้ว
วาสนา แม่นวาสนาเป็นจังใดอ้ายก็ยังฮักวาสนาอยู่คือเก่า เอาจังซี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้อ้ายก็พอ อยากหยอกเงินบักเฮียหลีมาได้หลายเติบ วาสนาไปอยู่กับอ้ายซะไปตั้งหลักปักฐานไปอยู่กินผัวเมีย
อีหลีบ่อ้าย
เอ้าไปอีหลีตัววาสนา
ก็ดีคือกันล่ะ วาสนาก็เก็บเงินหลายคือกัน เฮียหลีน่ะโง่ หลงฮักข่อยข่อยอยากได้หยังก็ได้ต้องการหยังก็ได้ ปะเฮาไปอยู่นำกันปะอ้ายปะ
ดีคือกันวาสนาไปวาสนา
อีว่า
เฮ้ย เฮียหลี
อีกากี อีเลี้ยงไม่เชื่อง มึงคิดจะสวมเขาให้กูใช่ไหมอีว่าไอ้จเด็ดส่งเมียกูขึ้นมา
เฮียหลี ผมขอเถอะ วาสนาเป็นผู้สาวเก่าผม ถือว่าเห็นแก่ผมเถอะเฮียหลีผมขอน้ำเฮียเถอะผู้หญิงผู้เนี่ย
เดี๋ยวกูจะให้ รอให้กูเบื่อก่อนกูจะเคลียร์ให้มึงไอ้จเด็ด
เฮียหลี ผมก็สร้างรายได้เฮียหลีหลายแล้ว เงินทองเฮียหลีก็มีล้นฟ้าแล้วเฮียหลีผมขอผู้หญิงผู้เดียวว่าได้บ่เฮีย
ไม่ได้เว้ย ในชีวิตมันมีใครต่อรองกับกู
วาสนา
เอาคืนมา
จังไรผมก็บ่คืนให้หรอกเฮีย ไปวาสนา
เฮ้ย คืนมา
ฟาด
โอ๊ยไปไปจ๊ะ ไป
กูจะให้โอกาสมึงนะอีว่า กูจะให้โอกาสมึง มึงจะเลือกใครอยู่กับกูหรืออยู่กับไอ้จเด็ด
สิให้ข่อยเลือกว่าติ
เออ
เจ้าน่ะมันงอเท่ากับเท่า
เฮ้ย
น้ำยากับบ่มีแต่แย่กินสุขึ้นน่ะโลด
เฮ้ย เฮ้ย พอหรือยัง
ไอ้เจ้าเด็
ว่า
อีชั่ว
ว่า
อีชั่วชั่วชั่วอย่างมึงมันต้องอย่างนี้โว้ย
ว่าว่าว่า
ฉันจริงๆเฮีย
เฮียหลี ผมขอสำลีก็บ่ได้แม่นบ่ วาสนาก็เป็นผู้สาวผม ผมขอแค่ชีวิตวาสนาสำลีบ่ได้แม่นบ่ เฮียหลีกาข่าววาสนาผู้สาว เฮียหลีก็จะอยู่แค่การตาย
ไอ้จเด็ด ไอ้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
บักอาคมเรื่องนี้เป็นเรื่องของกู มึงไม่ต้องมายุ่ง
ไอ้จเด็ด ยอมมอบตัวซะ ไอ้ไปใส่มาพ้นดอก
เฮ้ย ไปไม่ไป เชิญ
เสียงปืนมือนึงนั่น แม่นเลยบ้านนี้ เฮียหลีก็ตายเชอรี่ก็ตาย
เชอรี่
เชอรี่ โอ้ย กูโดน ผีจับหมากู
ชื่น ชื่น ไม่ได้ตาย
เอ้า ว้ายมันตายแล้วมันตายแล้ว
เชอรี่
เชอรี่ ไอ้ฟ้าเป็นไงนะ
เชอรี่
คนชื่อวาสนา
ฮะ
วาสนาตัวไอ้จื้น
ว่าแล้ว กูบังคนบ่ผิดวะ
วาสนา วาด วาดเฮ็ดใจดีๆไว้เดี๋ยวเจิน
ฮะ
โทรรถโรงพยาบาลมาเร็วๆหนึ่งต่อหนึ่งก็เรียกคนรถกันน่ะ
เออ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  โอ้ยเนาะสูเอาคนก้อนไปแล้ว
เดี๋ยวไอ้ ไอ้สิพาไปโรงพยาบาล
มันบ่ทันดอกไอ้อุดม
เอา
ก็รู้ตัวเองดี ไอ้อุดม ช่วยเป็นทุลายก่อยได้บ่
ธุระอีหยังเนาะบาดนี้
ให้อายไม่เอา เงินกับเพชร
เงินกับเพชร
อยู่ในตู้เสื้อผ้าก่อย
เออเออ
ที่ก่อยได้จากเงี้ยนี้ แล้วก็ ฝากไปให้ ไอ้บุญจันทร์กับลูก ฝากไปให้ไอ้บุญจันทร์กับลูก แล้วก็ บอกนำว่าข่อยยังรักเพิ่นกับลูกคือเก่า แล้วก็ขอโทษ ไอ้เซอร์นี่นะไอ้อุดม
ครับ
ไอ้อุดม ไอ้อุดม
วาดวาด
วาด วาดวาสนา วาด วาด
โอ้ยวาดเอ้ยบ่น่ามาตายไก่ปะดีเลย ไอ้ตัวนั้นใจดี
วันด้วย ถูกไหม บอกเขาซะ อ่าอ่า
แต่จเด็ด ผมว่านึก ว่าสิว่าเป็นลูกน้องของเฮียหลี
อาคม ไอ้ผมมีทางเลือก อยู่บ้านอีพ่อกันเลยแต่ไอ้หนีออกจากเฮือน
เฮ้ยไปคือสิ่งนี้จับได้แล้ววะ
แต่ว่าไอ้ก็ไม่ได้ตามอีหยังกัน
เฮ้ยคนตาย
ไอ้ขอเราอาคมอย่าจับไอ้
ใครล่ะ
อุดม
อาจารย์
อ้าว
คม คม จับไอ้เฮ็ดหยังอยู่นี่
นี่ละไอ้ คนที่เฮาสืบมาโดยตลอด ไอ้เฮาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การค้าของผิดกฎหมายทั้งเบิดอ๋อ
อุดม
อาจารย์
อาคม เหตุการณ์เหตุเงี้ยหาไอ้ตัวดอก เอาจริงๆแล้วกัน ทำที่จับไอ้ดีไอ้ก็ไม่ได้ว่าดอก แต่ว่าอย่าเอาไอ้ออกไปนาล้าน โทรทัศน์กับทาเฮ็ดข้าว หนังสือพิมพ์กับทาเฮ็ดข้าวอยู่นั่น
เออเออเออ
ขันอีพอหูข้าวเทเฮาอยู่ทั้งบ้านเราเสียเสียใจซ้ำไหนกูโตคิดว่าเขาก็แล้วกัน ขันสิ ขันสิจับไอ้อีหลีอุดม ไอ้บ่ได้ว่าหยังดอก เอาไอ้ออกไปล้างลานซะคือมาเห็นแก่หน้าแก่ตามันเข้าพี่น้องสามคน
คม เอาล่ะไอ้ขอ จังในการจะจับเถอะไอ้รับสภาพนี้บ่ได้ คอยบอกพอจากัน
เอาไปได้
ไอ้ขออีกอย่างหนึ่งได้บ่น้อง
พอยัง
อย่าใส่กุญแจมือไอ้เถอะไอ้พวกนี้ใส่กันแล้วกันจังไดไอ้ก็เป็นไอ้ของหมู่เจ้า
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ ผมผมขอเถอะลุงหมวด
กลับจะได้เล่ากันไปบ่รอดดอกลูกน้องเราตายหมดแล้ว
เอาสั่นละคม
อุดม ไอ้ขอบคุณหลายๆเลยน้อง
อืม
ไอ้สิบ่ลืมพระคุณ
เอาพี่น้องกันคุยกันได้
กลับไปบ้านเด้อเฮา
เอ้า อุดมถอยถอยอุดมถอยถอยมาถอยมา
ใจเย็นใจเย็น
เอาอันนี้มันหยุดแล้ว
ถอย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 
อาจารย์
วางปืน
เจ้าวางอยู่เนี่ย
บ่วางขันมึงบ่วางปืนบักอุดมกูยิงหัวแบบนี้ หนึ่ง
เจ้าวางเจ้าเฮ็ด
วาง
ขอขอขอ
เอาอุดม
สอง
ยิงมาเลยว่างทำไมนี่กระดาษถือไว้ยังโดนแทบปืนนั่นน่ะ
ถอยไป
ถอยถอยถอย เลือดขึ้นน้ำมาแล้ว
มา แม่ มึงจะตายเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์
หยุด
พอแล้ว
มึงอยากตายป่ะอุดม
จะวางปืน
ฮะ
วางปืน
กูบ่วาง หรือมึงอยากให้ปากกาคมตาย ฮะ
พอแล้วไอ้จเด็ดพอแล้วพอแล้วอยาอยา
มอบตัวซะ ปากอาคมเป็นน้องเจ้าวะนั่น
กูว่าได้สนดอกอุดม มันสิเป็นน้องเป็นนุ่งกูไม่ได้สนตอนนี้บ่มีพี่มีน้องแล้ว
ข่อยก็เป็นน้อง คมก็เป็นน้อง ไอ้
มึงอยากตายแทนมันเป็นปะ
จะลืมแล้ววะ ไอ้จเด็ด เจ้าจำได้บ่ ตะกี้เขาเคยเล่นน้ำกันแต่น้อย หักกันแพงกัน ผมบ่เชื่อ
มึงก็ต้องเอาความเก่าความหลังมาเว้าบักอุดม
ผมบ่เชื่อว่าไอ้สิเฮ็ดแบบนี้
พอกำนันหักแต่สูสองคน
ไอ้ อุดม
ว่าหักกู กูจังได้เป็นแบบนี้
บ่จริง ที่ปากทุกคน อุดมไอ้เนี่ย ผมหายละไอ้ เอาซะ
มึงก็ต้องมาไหวกู
เจ้าบ่คือเขา
พาตำรวจ พาตำรวจถอยไป
บ่ ไปบ้าง
อุดม
เนี่ยบ้างความ
เดี๋ยวนี้
มึงเข้ามากูยัง
บ้างความความ
มันบ่แม่นคนแล้ว
มึงเข้ามากูยัง
เดี๋ยวนี้บ่แม่นคนแล้วมึงเบิ่งตา เบิ่งหน้าดู
ไปมึง
เลือดขึ้นน้ำแล้วมันสิฆ่ามึงออกมา
ขาเลย
มึงเข้ามากูยิงบักอาคม
ยิงกูเลย ยิงกู อุดมยิงยิงกูไอ้กู เอา เอาแล้ว ไอ้พ่อ เห็นบักคม
เจเด็ด วางปืนแล้วมอบตัวซะ
ยังไงผมก็ไม่มอบ ยังไงผมจะสู้ต่อไป
มอบตัวซะจเด็ด
ถอยไป
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ไม่ต้องเอากฎหมายข้อนี้มาอ้างกับผม ผมไม่รู้ผมไม่สน ถ้าไม่วางปืนไอ้นี่ตาย เอาไหมแลกกันไหม
ลดปืนลดปืน
หยุด หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ไป ไป ไป
เฮ้ยเอามา
ไอ้เจเด็ด ไอ้ไปใส่มาพ้นดอก
ครับ อาคม คุณเป็นตำรวจได้ยังไง จับผู้ร้ายไม่ใส่กุญแจมือ แล้วยังให้มันเอาปืนจี้ตัวเอง หลบหนีไม่ได้หรือจะให้ผมคิดยังไงว่าคุณมีส่วนได้ส่วนเสียกับเฮียหลี ไปตามมันกลับมาให้ได้ ไอ้
ครับท่าน